ฟังทุกอย่างแล้ว สภาผิดก็เนี่ยพี่ปรับไปคนละล้าน เรื่องนี้มันเรื่องใหญ่นะมันเป็นไฮไลท์ของเมืองเลย คือ ranking นี่คือไฮไลท์ของเมืองเลยมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยยึดรถกับ ปลดสภาพแก๊งไป
กระเป๋า
ใช่นั่นแหละเบฟแล้วเบคอนก็เลยถามเบฟต่อว่าแล้วฝั่งนั้นน่ะเขาเล่นเอ้ยเขาเข้ารอบหรือเปล่าเบฟก็เลยตอบไปว่าเขาอะเข้ารอบแล้วคือเบคอนก็บอกว่างั้นก็ต้องรอคุยกับเขาว่าเขาอะจะยังไงคือเขาจะมี story ไหมหรือเขาจะรอเล่น phase เบฟก็เลยบอกโอเคถ้าเขาเล่น phase อะเบฟก็จะรอเขาเล่น phase จบแต่ถ้าสมมติเขาไม่เล่น phase อะก็เท่ากับมี story ได้ถูกไหมเบคอนก็บอกว่าใช่ถูกไหมเมื่อวานที่คุยกันอะมันเป็นแบบนี้ถูกปะ
อ่าใช่ครับ
เนี่ยนะคือเมื่อวานอะหนูคุยมันหนูก็เลยแบบว่าหนูก็เลยเข้าใจแบบนี้ว่ามันมีได้นะเข้าใจไหม แล้วคือที่แบบว่าที่หนูถามมาตอนแรกหนูก็จะรอน้านะแต่คือน้าก็เคยดุแล้วก็เคยพูดไว้แล้วว่าแบบคือน้าอยากให้ฟังสภาทุกคนที่ไม่จำเป็นต้องเป็นน้าคนเดียวอะ ตอนนั้นน่ะหนูก็เลยแบบว่าแล้วตอนนั้นคือมันมีทั้งออโรราอาไห่หรืออะไรหลายๆคนอยู่แล้วตอนนั้นที่หนูถามไปอะคือแบบ คือ มันก็เลยการตัดสินใจมันก็เลยออกมาเป็นแบบเนี้ย แล้วคือพอมันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอะแล้วพอมันเป็นแบบนี้ปุ๊บอะสุดท้ายพอน้ามารู้เรื่องทีหลังอะแล้วมันเป็นแบบเนี้ยคือสุดท้ายหนูก็ต้องรอน้าตัดสินใจคนเดียวอยู่ดี คือที่หนูพูดวันเนี้ยคือบางทีหนูแบบหนูก็ไม่รู้ไงว่าเออสุดท้ายแล้วอะคือมันจะต้องยังไง
ไม่ต้องพูดครับ เราพูดไปเราเหมือนเราดิส BC อ่ะ เรานิ่งๆเลย
อ่าพูดอะไรไปอีกเบ
ก็ที่เขาพูดหมดแล้ว
คือเบคอนต้องพูดให้เบคอนต้องพูดแบบว่าให้ตรงกันนะว่าเมื่อวานเราคุยอะไรกันมั่งอะไรอย่างเงี้ยคือเบฟไม่รู้ไงว่าตอนที่เบคอนคุยกับน้าแบบว่า มันเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย คือเบคอนพูดได้เลยเอาจริงๆอะว่าเราคุยอะไรกันอะไรอย่างเงี้ย
ก็นั่นแหละครับใช่ใช่ไอ้ที่พี่เบฟพูดก็ถูกครับที่ผมพูดไป
เพราะตอนแรกอะเบบอะไม่คือเบบก็กลัวว่าแบบเออพอมันมามี story อะไรเงี้ยระหว่าง feed อะมันจะมีปัญหาไหมพอเบบมาห่วงแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวแหละเบบเลยแบบถามให้ชัวร์ไงนะเข้าใจปะแล้วคือพอรู้ว่าแบบเออถ้าสมมติว่าเราแบบไม่ได้เล่น phase อะไรเงี้ยแล้วเออแล้วมันมีสามารถมี story ได้เบบก็เลยคุยกันว่าเอองั้นเราไม่เล่น phase ไหมอะไรเงี้ยงั้นก็รอมีแบบว่ารออะไรเงี้ยแล้วก็ถามกากีนังดูว่าจะยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือแบบตอนนั้นอะที่แบบว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นอะเพราะแบบมันเป็นแบบนี้แหละอะไรเงี้ย
สรุปใครเป็นคนอนุญาตไอเบมึงใช่ไหมมึงกับไอไห่ใช่ไหม
เออกูเองกูเอง
มึงด้วยใช่ไหมเบ
ใช่ครับเบย์เลยครับเบย์ก็มีส่วนครับ
มาตอนแรกเขาบอกว่ามึงเป็นคนบอกว่า ไม่ได้อนุญาต
คือตอนแรกครับนะคือตอนแรกครับถามว่าเรื่องอะไรผมมีส่วนผิดไหมผมก็มีครับเพราะว่าตอนแรกอะผมยืนยันไว้ว่าเออมันมีไม่ได้นะ เออเอาแบบเขาเรียกว่ามี story ระหว่างเฟสหรือว่านำเอาเรื่องของเฟสไปทำ story อย่างเงี้ยมันไม่ได้ครับ ที่น่าจะแจ้งไว้
ใช่มึงใส่ลงไปในชีตสภาด้วยปรับไปเบอีกล้านหนึ่ง
โอ้โหเชี่ย
โอเค
แล้วก็ส่วนแก๊งรู้อยู่แล้ว ว่าไม่ควรมี story ใดๆเลย ระหว่างแรง คือพี่เคยพูดไปหลายรอบแล้วนะเบบว่า เฮ้ยจะทำอะไรต้องหยุดทุกอย่างเลยเบบจำเรื่องดูไว้ได้ไหม
จำได้ค่ะนะหมายถึงไอ้ดูไว้กับโอเวอร์เหรอ
ไม่ไม่เรื่องของดูไว้ตอนที่มันตอนนั้นมันมีเรื่องอะไรครับพี่จำไม่ได้ละ ที่มันจะขวดกันเลยที่มันเดือดจัดๆเลยมันจะตีกันในเฟสเลยในตีกันในแรงเนี่ยเลย แต่ มันก็คิดเองได้ว่าเฮ้ย ไม่ได้นะมันเป็นกฎเข้าใจใช่ไหมเบบ
เข้าใจค่ะนะ
คือตอนเนี้ยไอ้ที่เบบโดนเบบกับไอ้กากินังโดนเนี่ย คือไม่ทำตามกฎคือ เราไม่รู้หรอกนะว่าคุณจะศึกษามากน้อยแค่ไหน แต่คือพี่บอกไปแล้วย้ำไปไม่รู้กี่รอบแล้วโดยเฉพาะบีซีเดียนอยู่ทุกรอบที่พี่พูด ว่าไม่ให้มีเด็ดขาดใช่ไหมเบบ
เข้าใจค่ะนะคือในความคิดเบบอะเบบแค่คิดว่าถ้าสมมติว่าเราไม่ได้เล่นเฟดอะก็คือก็มี story ได้ตามปกติอะไรอย่างเงี้ยเหมือนตอนแรกที่เหมือนรอบที่ดูไว้กับโอเวอร์มีปัญหากันแล้วแบบว่า คือพอมันจะเล่นเฟดคือแบบเขาก็แบบว่ามี story กันแบบว่าจะไม่เล่นเฟดอะไรอย่างเงี้ยเบบก็เลยเข้าใจเป็นแบบนั้นไงนะตอนนั้นอะ
คือไอเรื่องทั้งหมดอะเบบพี่ต้องบอกก่อนเลยนะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมาเรนต้ากับไอแก๊งเต่าหรือว่าดูไว้กับโอเวอร์ มันไม่ได้อยู่ในช่วงระหว่าง ที่เราลุยแรง
ระหว่างเฟดใช่ไหม
ใช่ เข้าใจใช่ไหมเบบ
โอเคเบบก็ผิดเองอะถ้างั้นอะ
แล้วตอนเนี้ยคือ
กูยังไม่กินดีกว่าข้าวกูดูทรงละเผื่อกูโดนแทง
พี่ พี่ไม่รู้นะว่าพี่แบบ พี่คุยกับพวกเราเนี่ย เราพี่ปล่อยให้พวกเราคุยกัน พี่ปล่อยให้พวกเราเคลียร์กันไก่เกลี่ยกันเอง แต่พี่ก็ไม่เข้าใจว่า ทำไม ทุกครั้งที่พี่ปล่อยทำไมมันเหมือนกับว่าพี่ตามใจมากไปใช่ไหมตามใจพวกเรามากไปใช่ไหม
นะคือมันไม่ได้ตาม
เราถึงไม่ฟังอะไรเลย
มันไม่ใช่นะคือมันไม่ได้ตามใจมากไปหรอกแต่คือแบบว่าพอตอนนั้นน่ะพอถามพอเราคุยกับสภาอย่างเงี้ยคือตอนแรกอะหนูคือถ้าเป็นแต่ก่อนนะอันนี้คือหนูขอพูดตรงๆแล้วหนูยอมรับเลยว่าคือส่วนมากมีอะไรอะหนูก็จะแบบรอคุยกับน้าคนเดียวใช่ไหมเพราะว่าถ้าสมมติว่าหนูไม่อยากให้มันมีปัญหาตามหลังหรือเกิดอะไรขึ้นแบบนี้แหละแล้วพอมาคุยแบบเนี้ยคือตอนนั้นสภาเขาอาจจะมองว่าแบบเออไม่อยากให้ความเสียหายมันเยอะเกินหรืออะไรอะไรแบบเนี้ย แล้วพอสุดท้ายพอมันเรื่องมันเกิดขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วณตอนนั้นน้าไม่ได้อยู่ด้วยแล้วพอน้ามารู้เรื่องทีหลังอ่ะก็ต้องมาแบบ คือพอมันเกิดปัญหาขึ้นแบบเนี้ย มันก็เหมือนแบบว่าสุดท้ายก็ต้องรอคุยกับน้าคนเดียวอยู่ดีไงน้าเข้าใจปะ
อ่าฮะ
ใช่
แล้วเงินได้คืนยัง250,000
หนูได้คืนแล้วค่ะ
ทั้งสองแก๊งเลย รถ ประมูล รถพรมแดงทุกคัน15 วัน
เอาอีกแล้วไอ้บ๊อบ
มาดูไว้ถ้า ไม่มีปัญหาอะไรระหว่างนั้นก็เดี๋ยวลดเวลาให้
7,550ครับ
โอเคค่ะนะ
โอเคนะ
ได้
กากีนังด้วยนะ
2ครับ922
รับทราบครับ
ครับนะ
แล้วก็ตอนเนี้ย ไอ้ บิซิเลียนยังอยู่ใน rank ใช่ไหม
ใช่ค่ะนะ
เดี๋ยวจบ rank
อยู่ทั้งสองแก๊ง
ยังอยู่ทั้งสองแก๊งใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวจบเนี่ยเดี๋ยวจบ rank เนี่ย พร้อมรถเลย ยึดบัตรแก๊งมาให้หมด15 วัน ห้ามใช้เพน ห้ามใช้ทรัพยากรสภา ยึดรถประมูลด้วย15 วัน ถ้ามันมีอะไรดีๆเพิ่มใช่หลังจากเฟส ถ้ามันมีอะไรดีๆขึ้นก็เดี๋ยวลดเวลาให้
นะคือแก๊งกากีนังอ่ะคือที่แบบว่าคือเขาต้องตีด้วยอ่ะเพราะมันเป็นเพราะว่าคือหนูคุยกับสภาไงแล้วหนูก็แบบว่า เป็นคนแบบ
เข้าใจ
เป็นคนเปิด story อ่ะใช่คือเขาแบบไม่ได้ใจ
ตอนนี้พี่ฟังทุกอย่างแล้ว สภาผิดก็เนี่ยพี่ปรับไปคนละล้าน แต่ว่าเรื่องพวกเนี้ย
48
ก็ต้องทำมันก็ต้องลงโทษให้มันเป็นมาตรฐานคือ ไม่อยากอารมณ์อร่วยผิดวิธี เรื่องนี้มันเรื่องใหญ่นะมันเป็นไฮไลท์ของเมืองเลย คือ ranking นี่คือไฮไลท์ของเมืองเลยมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลย ผมก็คงเข้าใจกันนะก็
เข้าใจ
ยึดรถกับ ปลดสภาพแก๊งไป15 วัน แล้วถ้าเกิดว่าจะลดเวลาอะไรยังไง เดี๋ยวจะส่งคนไปบอกอีกที รอหลังจบแรงแล้วค่อยมาคุยกัน โอเคนะ
โอเคค่ะนะ
โอเคเรียบร้อย
โอเคครับ
ไอจูยกเลิกงานไหม
เรียบร้อยครับประกาศยกเลิกให้เรียบร้อยแล้วครับนะ อันนี้เรายึดบัตรแก๊งกันเลยไหมครับหรือยัง
ยัง
เราแข่งเสร็จก่อนดี
คือตะกี้
เมื่อกี้ผมสรุปอันนี้อยู่ครับไม่โทษครับ
คืออะไรพี่เราต้องเป็นประชาชนเหรอหลังจบเฟส
หลังจบเฟส15 วัน
ประชาชนละจู้
จะได้เล่นเฟสป่าวะคุณหมุ
พี่บ๊อบโซ่หลุด
น่าจะได้เล่นต่อแต่ว่า
ได้เล่น
อะไรนะเอลิสมันได้เล่นต่อ
เล่นจนกว่าจะตกอ่ะ
ใช่
ไม่คือพี่อ่ะจะบอกว่าคือตอนที่พี่โดนปลดออกจากสภาคือพี่อะว่าแก๊งพี่อะไหวไม่น่ามีปัญหาหรอก แต่ว่ากากีนังอะพี่กลัว
ไอ้บอลไม่น่ายอม
ว่าแบบมันจะมีอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะ
น่าจะไม่รอดพี่ดูทรง
น่าจะ
นั่นดิก็เลยพี่ถึงบอกไงว่ามัน ให้เป็นแก๊งพี่แก๊งเดียวโดนไปดีกว่าเดือนนึงอย่างเงี้ยได้ปะ
ได้รับสองเลยดีกว่า
ไม่เป็นไร
แต่ไปไม่คือ
จริงๆคือ
พี่ไหวไงเข้าใจปะ
มันการกระทำร่วมกันอะ
ไม่เป็นไร
อยากให้ BC ไปรับ
ไม่ใช่
หน้าเขา
ไม่ใช่คือการ ไม่ก็อาจจะแบบว่า คือโดนสักอาทิตย์เดียวก็พอไหมกากินังอะไรเงี้ย คือกลัวว่าแบบพอตอนที่ปลดออกจากสภามันจะโดนหนักกระดิหรืออะไรอย่างเงี้ย
หนักนะบอกก่อนนะไม่ได้ใช้เพนด้วย
ใช่
อืม
มันไม่ใช่แค่เรื่องทำงานนะเดี๋ยวมีแก๊งอื่นมาตีอีกอะ
ลุม
โดนทิม
ก็ของเพิ่งหายกันไปด้วยอะไรด้วยเดี๋ยวมันจะไม่ไหวไง
ชิลครับพี่ผมมีชุดตีวุฒิอีก2,000 ชุดหยอกหยอก
ฮะ
มึงเสกแล้วอีสัตว์
หยอกหยอก
อันนี้เสกหรือเปล่า
ลองคุยดูไหมพี่เวฟ
เออ
ถ้ารถหย่อนได้
แต่เมื่อกี้พี่ก็ถามพี่ก็
เท่าไหร่ ของเราไม่ต้อง
แบบแอบพูดกับน้าไปแล้วนะแต่น้าเขาบอกว่ามันต้องทำให้เป็นมาตรฐานพี่เลยกำลังคิดอยู่ว่าจะไปพูดยังไงดี
ก็เรารับแทนป่ะพี่
คือเมื่อกี้พี่
เฮ้ยอะไรครับบอสผมเฮ้ยมานงมาเนียนมานัวอะไรนะไม่มีอ่ะ
บอกเลยออกจากสภาเละแน่
ถูก งั้นสักเขาลด7 วันไหมพี่เว็บสมมติถ้าแบบถ้าน้ำไม่ลดให้อะไรเงี้ยถ้าเขาแบบไม่ให้
ก็ขอลดให้กากินังไป
เอามาทบเราก็ได้
มาเออเอามาทบเราแทน
ใช่
ใช่ใช่
โอเคเอาแบบนั้นไหม
เขาคุยกันอยู่ปะเดี๋ยวพี่
มาทบเราแทน
ลองไปก็ได้พี่เราไปดูดิ
บอกเลยโดนทิมแน่
เราฟังก็ได้นั่นอ่ะ
โดนก็โดนไอ้เหี้ยไป
ไปฟังไหมไปฟังไหมไปฟังดีกว่า
ไปฟังไป
แต่ว่าด้วยจำนวนน่ะคนน่ะมัน
เบฟจะถามว่าตอนการถ้าสมมติว่าตอนโดนเปิดสภาพแก๊งอ่ะคือถ้าสมมติว่าลดเวลาของกากินังแล้วมาทบเป็นของ BC อย่างนี้มันพอจะได้ไหมเพราะว่ากากิน
มันต้องแฟร์มันต้องแฟร์แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่มีปัญหาเลยระหว่างนั้นเลยก็เหมือนดูไว้อ่ะพี่ลดให้แน่นอน
อ๋อเพราะกลัวไงเพราะว่ากากินังเพิ่งอาวุธหายอะไรไปด้วยเดี๋ยวแบบเผื่อเขาโดนหนักอะไรอย่างเงี้ย
นั่นเด็แล้วสูญหายระหว่างเฟสเนี่ยพี่ควรจะต้องทำไงอ่ะคือพี่จะให้
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยว
ให้เขาเยียวยาดีไหมหรือว่าจะยังไงอ่ะเบบลองช่วยพี่คิดหน่อยสิ
คือนายหมายถึงว่าสำหรับกากินังใช่ไหม
ใช่
น้ำมีโปรโมชั่นไหมอ่ะให้กากินังเลย
คือมันมีเยียวยาอยู่แล้วแต่คือแม่งเป็นข้อห้ามเนี่ยพี่กำลังชั่งใจอยู่นะ
ก็คือหมายถึงว่าคือถ้าสมมติว่าน้าจะกรุณาอะไรเงี้ยให้กากินังใช่ไหมเยียวยาอะไรเงี้ยคือเบบเป็นฝั่งที่มี story กับเขาพวกเบบไม่ติดนะอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบว่า เขาก็หายไปหลายชิ้นอยู่อะไรเงี้ยนะ เผื่อแบบสภาจะช่วยเยียวยาอะไรเงี้ยฝั่งเบบไม่ติด
คือ
แต่ว่าน้าแบบว่า
คือพี่อะช่วยทุกคนจริงๆอันนี้เบบน่าจะรู้แหละพี่ช่วยทุกคนนะ
ค่ะ
แต่ว่าเรื่องเนี้ย พี่คงลดให้ไม่ได้เพราะมันเป็นข้อห้ามเลยชัดเจนเลย
โอเคค่ะนะ
ถ้าเกิดว่าเราจะช่วยใช่ไหม ก็เราก็ต้องช่วยเองแล้วแหละ
อ๋อ
พี่ไม่ได้ห้ามนะเรื่องการเทรดทรัพยากรอะไรพวกเนี้ย
โอเคค่ะนะ
แล้วก็คือเราต้องกระจายข่าวไปแล้วนะเพราะว่ามัน ไอเรื่องที่ห้ามเลยก็คือแม่งห้ามเลยอ่ะคือเราไม่ต้องถามใครแล้ว แล้วก็ต่อจากเนี้ย พี่คงตัดสินใจคนเดียวแล้ว
โอเคค่ะนะก็ถือให้นะเป็นที่ตัดสินใจสิ้นสุดไปเลย
ประมาณนั้นแหละ กากีนังก็ เข้าใจด้วยนะมันเป็นข้อห้าม ปกติช่วยอยู่แล้วไม่ต้องเป็นห่วง
ครับเข้าใจครับนะ
เราต้องจัดการกันเองแล้วสองแก๊งนะ แล้วก็อีกรอบนึงเลย จบแรง15 วัน ลด บัตรแก๊ง ตามนั้นโอเคขอบคุณมาก
โอเคครับนะขอบคุณครับ
ขอบคุณครับนะ
นะครับ
ขอโทษ
แต่รถขอรถไปได้ไหมครับ
รถอ๋อรถไม่ได้ครับผม คือพวกคุณฝ่าฝืนผม
ได้ไม่ได้หรอกแดง
ใครถามคนไหนถาม
ยังไงก็ไม่ได้ปล่อยเลยปล่อยเลย
ไม่ได้ครับไม่ได้คือบทลงโทษเดิมบทลงโทษเดียวกันกับดูไว้ ไม่นานหรอกไม่นานหรอก ถ้าเกิดว่ามันไม่เกิดเรื่องอะไรขึ้นระหว่างนั้นก็ เวลามันก็ลดลงเรื่อยๆ โอเคนะ
ครับครับ
โอเค
ครับขอบคุณครับ
พี่ไป
ไอแดงเราคุยของเรากันดีกว่าไอแดงเจอกันลานสเก็ตดีกว่า
ไปลานสเก็ตดีกว่าปะ
ตอนนี้เลยนะตอนนี้เลย
ขอบคุณพี่เขาหน่อย
เราช่วยแค่นั้นเอง
มันจะเป็นอย่างนั้นไง
ขอบคุณมากนะครับพี่เบฟไม่เป็นไร
โอเคครับ
แล้วผมก็จะหายไปแค่นั้นแหละ
ขอโทษด้วยนะคะเรื่องเมื่อวานนะคะ
ไม่เป็นไรฮะ โอเคแล้วเดี๋ยวไว้คุยกันฮะ
ครับ
โชคดีนะคะ
I'm out and all the time.